เมนูเพื่อสุขภาพทำง่ายมากๆ เพื่อนๆดูสิคะทำจากเต้าหู้ไข่ง่ายๆ เจ๊ปานใช้เต้าหู้ไข่เป็นเต้าหู้หลอดแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับวิธีการทำน้ำสลัดสูตรเต้าหู้ไข่นะคะ สูตรนี้ไม่มีน้ำมัน น้ำตาลก็ไม่ใส่ แล้วก็เข้มข้นมากเป็นเต้าหู้ไข่หลอดนะคะทำง่ายมาก ทานกับสลัดโรลที่เราห่อเองง่ายๆนะคะ ขั้นตอนเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ และในส่วนของน้ำสลัดเจ๊ปานทำง่ายๆเลยนะคะ เจ๊ปานใช้เต้าหู้ไข่เป็นเต้าหู้หลอดแบบนี้นะคะ ปรุงรสด้วยเกลือ เพิ่มความหอมด้วยมัสตาร์ดนะคะ ใส่ตามชอบเลย ใครชอบความหวานใส่น้ำผึ้งได้ ไม่มีใส่น้ำตาลได้ปกติเลยนะคะ เพิ่มรสเปรี้ยวด้วยมะนาว ถ้าไม่มีใส่น้ำส้มสายชูก็ได้ค่ะ สูตรนี้ถ้าชอบวาซาบิใช้วาซาบิได้ หรือว่าถ้าชอบมัสตาร์ดใช้มัสตาร์ดนะคะ ปริมาณความชอบรสชาติต่างๆ เพิ่มรสตามชอบได้เลยค่ะ แล้วนำมาปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ นี่ก็ได้น้ำสลัด โอ้โห สูตรครีมมี่สุดๆเลย เข้มข้นมาก เพื่อนๆดูสิคะ ทำจากเต้าหู้ไข่ง่ายๆ วิธีทำสลัดโลก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เจ๊ปานใช้แผ่นแป้งเวียดนามแบบนี้นะคะ มันจะเป็นไซส์สี่เหลี่ยม เราจะหั่นให้ได้ประมาณ 3 ส่วนใน 1 แผ่นนะคะ มันจะได้สลัดโลเนี่ยพอดีเลยค่ะ ไม่หนาเกินไปนะคะ หั่นให้ได้ 3 ส่วนประมาณนี้นะคะ นี่เป๊ะๆเคยขายมาก่อน หั่นเป๊ะมากนำแผ่นแป้งเวียดนามไปพรมน้ำให้หมาดๆแบบนี้นะคะ หรือว่าเอาฟอกกี้มาฉีดก็ได้ค่ะ เจ๊ปานวันนี้ทำไส้ปูอัด ปูอัดแล้วแต่เลยนะคะ ไซส์ไหนยี่ห้ออะไรนะคะ เจ๊ปานก็เอาปูอัดแผ่ๆวางลงไปก่อนให้สีแดงๆอยู่ข้างล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นผักสลัด ใช้ผักกาดหอมผักสลัด เอาที่สะดวกเลยนะคะ โชว์ผักก็เอาไว้ผักไว้ข้างนอกแบบนี้จะได้สวยๆนะคะ ลายผักจะได้เห็น แล้วก็วันนี้ใช้เห็ดชิเมจิ เอาไปอบในหม้อทอดไร้น้ำมัน ใส่ทานเองเอาเยอะๆเลยค่ะ แล้วก็แครอทซอยเพิ่มสีสันทำเป็นเส้นนะคะ แป้งเริ่มนิ่มแล้ว เราก็เอาแผ่นแป้งมาห่อได้เลย ห่อง่ายๆเลยค่ะ แบบนี้ เท่านี้ก็ได้แล้ว1อัน เสร็จแล้วใช้มีดหั่นแบ่งครึ่งเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เมนูเพื่อสุขภาพทำง่ายมากๆ จะใช้เป็นสลัดโลไก่อกไก่ต้มหรือว่าไส้ปลาหรือไส้อื่นๆทำสลัดโลก็ได้นะคะ เจ๊ปานขอตัวไปทานก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ